น้ำยาขนมจีนที่แช่ช่องฟรีซไว้นะคะ ออกไว้ด้านนอกนะคะ ก่อนที่จะไปสวน
ต้นที่นะคะ มันขึ้นเอง ผักชีนะ อุ้ย เบิ่งนี่นะคะ ใบงามนะคะ เดินหาดูเอา เห็นบ่นี่นะคะ นี่ก็แม่นนั่นตัวนี่นะคะ ต้นผักชี นั่นก็เชย แล้วเราก็จะได้รากมัน
เดินหาเก็บนะคะ ต้นผักชีนะคะ อันนี้ดอกกวางตุ้งนะคะ กับดอกผักกาดเขียวปลี นี่นะคะ
ดูพี่น้อง นี่มันใบผักชีทั้งนั้นนะคะ ก็หาขุดเอาค่ะนะคะ นี่จะเป็นใบขึ้นฉ่ายนะคะ เมล็ดมันร่วงนะคะ มันก็จะขึ้นเองเห็นไหม มีแต่มันทั้งนั้นนี่ รอใหญ่จักหน่อยก็นะคะ ขุดไปแยกปลูกได้นะคะ เพราะว่ามันก็จะเป็นกอๆ แบบนี้นะคะ นี่ นี่เห็นบ่นี่ กำลังขึ้นเต็มเบี้ยนะคะ มันมีตรงนี้เห็นไหม ธรรมชาติ <laughs> หอมนี่นะคะ นี่ก็ขึ้นเองนะคะ นี่ก็แรดิชนะคะ ถ้ามันขึ้นเองอะ หัวมันจะใหญ่
ทันคะน้าไหมคะ มันปลิวนะคะ นี่
<laughs> มันก็ขึ้นเองนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะได้เก็บผักคะน้า เห็นไหม คะน้าขึ้นเอง ธรรมชาตินะคะ ผักขึ้นเอง งามคักขนาดนะคะ บ่ถืกปุ๋ยถืกหยังเลย ดินดี
เก็บผัก เก็บผักมาเด้อจ้า เมือบ้านนะคะ
FC บอกว่าให้ถ่ายนะคะ มอเตอร์ไซค์นะคะ รถในฝันของสามีให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นนะคะ ปุ๋ยก็เลยนะคะ ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ ปุ๋ยบ่หันขับดอกนะคะ ปุ๋ยอันถนัดซ้อนท้ายนะคะ อันนี้สามีปุ๋ยถ่ายรูปให้นะคะ วันนี้มีตากล้องนะคะ <laughs> FC ขอมาจัดให้ซั่นแหล้ว เบิ่งหน้าตานะคะ โอ้ย เมื่อยค่ะนะคะ พรวนดิน โอ้ย ค่ำแล้วนะคะเนี่ยนะคะ ตอนที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะคะ ประมาณ 2 ทุ่มกว่าละนะคะ กำลังสิเมือบ้านนะคะ ตอนนั่งถ่ายนี่นะคะ มอเตอร์ไซค์ยังคือกลับอีหลีนี่ คันนี้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จุงกะ สวัสดีแม่เอาบางโอนนะคะ สวัสดีเด้อพี่น้องค่ะนะคะ มาค่ะนะคะ มากินขนมจีนนะคะ ขนมจีนน้ำยากะทิแหละนะคะ ใส่ขาไก่ ตอนนี้ใส่พริกป่นนะคะ ใส่ลูกชิ้นปลาด้วยนะคะ เพื่อความ <laughs> สีสัน อันนี้เป็นบักพริกผัดน้ำมันนะคะ เป็นคนกินเผ็ด <laughs> ก็เลยใช้พริกเปลืองนะคะ หลังจากพาท่านผู้ชมนะคะ อันเข้าสวนนะคะ แล้วก็ FC บอกว่าให้ถ่ายรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ที่สามีนะคะ เพิ่นอยากได้นะคะ รถในฝัน <laughs> บางคนก็ชอบรถใหม่ แต่แฟนชอบรถคันเก่านะคะ ทำท่าถ่ายรูปซื่อๆ ซั่นดอก พี่น้องเอ้ยนะคะ ขากลับกับจักรยาน <laughs> ปุ๋ยไม่กล้าขับหรอกนะคะ ไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์นานแล้วนะคะ ยิ่งหนาวๆ แบบนี้นะคะ มันจะเข้าหน้าร้อนแล้วแหละ แต่ว่าทางปุ๋ยมันยังหนาวอยู่ค่ะนะคะ ยังปลูกผักไม่ได้ ปลูกได้เป็นบางอย่างนะคะ พี่น้อง อยากนำบ่ มาเด้อ ผักก็เก็บมาจากสวนทั้งหมดเลยนะคะ ใส่น้ำปลาเนี่ยจังหน่อย อันนี้นะคะจะเป็นเครื่องเคียงผักดองนะคะ ก็จะมีอันนี้ผักกาดเขียวปลีดองนะคะ เราดองเอง อันนี้ก็จะเป็นนะคะ หน่อไม้ดองนะคะ หน่อไม้ดองเนี่ยนะคะ ซื้อเอาค่ะ <laughs> บ่มีต้นมัน ไม่มีต้นไผ่นะคะ ผักกาดเขียวปลีหน่อไม้ดองก็เอาไปลวกน้ำร้อนก่อนเด้อนะคะ จั่งเอามาหั่น เอามากิน ส้ม ลูกชิ้นปลา ไข่ต้ม อันนี้ใบแรดิชนะคะ คะน้า ผักปลอดสารพิษนะคะ กินสดเลย ใบกระตอก แซ่บ อันนี้น้ำยากะทิปลาทูน่า ใส่บักนาวมันแห้งซ่า ตอนมาเมื่อยๆ ก็ใส่เส้นบักหลายเด้อพี่น้องเอ้ย วันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ ผักนี่ก็รอชมคลิปต่อไปค่ะนะคะ ว่าจะเอามาเฮ็ดหยังกิน <laughs> เข้าไปแล้วนะคะ ก็เลยนะคะ เก็บมาเผื่อนะคะ ว่าจะทำเมนูวันถัดไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ